สวัสดีครับทุกท่าน ผมหนึ่งสมุทรสาครนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกัน เป็นเรื่องที่ มักจะมีคนถามผมนะครับว่า ต้องอธิษฐานกับคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมอย่างไร ถึงจะประสบความสำเร็จประสบผลสำเร็จนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่หลาย ๆ ท่านถามนะครับ แล้วก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่า ผมเนี่ยไม่ใช่ผู้ที่รู้เรื่องคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมมากมาย หรือว่าเป็น ผู้ชำนาญการอะไรนะครับ ผมเป็นเพียงแค่ว่า ผมชอบอ่านหนังสือนะครับ ตั้งแต่เด็กนะครับ หนังสือพระหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยชอบอ่านชอบศึกษาชอบเก็บหนังสือเก่าๆ แล้วก็ชอบอ่านบทความเกี่ยวกับเรื่องพระอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดมันมีคำถามอะไร ซึ่งผมเคยอ่านเจอหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะตอบไปตามที่ มีข้อมูลอยู่มีอะไรต่างๆอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนที่รู้ดีหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ เอาละครับ คือในยุคปัจจุบันเนี้ย สื่อต่างๆเนี่ยนะครับ มัน มีความแพร่หลายนะครับ เราสามารถดูได้จาก มือถือดูได้จากคอมพิวเตอร์เนี่ย เรื่องราวของคุณแม่บุญเรือนเนี่ยก็ถูกเผยแพร่ออกไป ตามสื่อต่างๆเนี่ยมากมายนะครับ แล้วส่วนใหญ่ เราก็จะได้ยิน หรือว่าผมก็เห็น ในหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาจะบอกกันว่า ไปกราบคุณแม่บุญเรือนที่วัดอาวุธสิ ไปขออะไรก็ได้นะเขาก็ขอความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ยกันคนนั้นก็ได้คนนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันก็ผมรู้สึกว่าตอนนี้มันกำลังเป็น กระแสเป็นเทรนด์ของประเทศเราอะที่ ทุกคนอะพอดูสื่ออะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ ที่นั่นน่ะเขาว่าขอพรแล้วก็ได้มีคนไปแก้บน มากมายที่นั่นก็เขาไปเขาก็สำเร็จกันน่ะคือ เหมือนกับที่เราจะได้ยินแบบประมาณว่าสายมูหรืออะไรเงี้ยคือแบบ สถานที่ไหนที่มีความ ศักดิ์สิทธิ์มีความอะไรเงี้ยก็ มาแนะนำกันแล้วก็ไปขอพรไปขอ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็นกระแส กันมากนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพียงแต่ว่า เหมือนอย่างว่า คนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยเวลาไปบอกว่า เนี่ยมีปัญหาชีวิตหรือว่ามีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ย ไปกราบคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม สิเนี่ยเขาขอกันได้อย่างนู้นอย่างนี้ อันนี้คือ จริงๆอ่ะผมคิดว่า ทุกท่านก็ต้องรู้แหละว่าสถานที่ต่างๆที่ว่าไปขอกันนะ แน่นอนนะครับ มันไม่ได้ขอกันได้ทุกคนนะครับ แล้วก็ บางเรื่องเนี่ยมันก็ขอไม่ได้ อย่างเช่น อย่างผมเนี่ยนะสมมุตินะ ถ้าผมไปขอคุณแม่บุญเรือนเนี่ย ผมกราบขอคุณแม่บุญเรือนบอกว่า ขอให้ลูกถูกหวยรางวัลที่1รางวัลที่2ที่3อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะถ้าเกิดผมขอเนี่ยผมรู้ตัวเลยว่า ผมไม่ได้นะครับเพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยผมรู้ว่าไม่ใช่คนที่มีทางนี้นะครับทางเสี่ยงโชคหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมไปขออย่างเงี้ยนะครับ มันไม่มีทางหรอกครับ แล้วก็แต่ถ้าเกิดผมขอว่าอย่างผมเป็นเกษตรกรเงี้ย ผมขอคุณแม่ว่าขอให้สวนของผมเนี่ย ไม่ค่อยมีโรคไม่ค่อยมีแมลงแล้วก็ ขอให้แบบว่าค้าขายผลผลิตเนี่ย ได้ดีนะครับ ไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรเงี้ย ถ้าผมขออย่างเงี้ยมันก็มีความเป็นไปได้นะครับ สูงเพราะว่าหนึ่งผมก็ รู้จักอาชีพนี้ทำงานเป็นอย่างดี บวกกับว่ากำลังใจแล้วก็คำพระราชทานพรจากคุณแม่บุญเรือนเนี่ย มันก็มีหนทางที่ว่า จะทำให้เราสำเร็จได้นะครับแต่ถ้าเกิดผมขอว่า ปีนี้ผลผลิตในสวนของผมเนี่ย ขอให้ ยอดกำไรเนี่ยได้5 ล้านบาทอย่างเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้นะครับขอแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่า ต้นทุนกำลังการผลิตหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันไปไม่ถึงยอดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมขออย่างเงี้ย มันก็เป็นการขอที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เหมือนกับที่ผมเคยเล่าไว้นานแล้วนะว่า ผมเคยถูกโกงเงินออนไลน์นะครับคือโอนกันไปเขาไม่ส่งของมา แล้วผมก็ประกาศคุณแม่ที่บ้านนะ ในบ้าน กับหน้ารูปปั้นคุณแม่เนี่ยแล้วก็บอกว่าอธิษฐานกับท่านว่า ลูกขอให้คนที่เขา โกงเงินไปเนี่ย แต่ตอนนั้นเขาบล็อกไปแล้วนะขอให้เขาว่าโอนเงินคืนนะครับเพราะว่า แบบว่าเสียดายเงินอะไรเงี้ยนะ พอผมอธิษฐานเสร็จผมก็ก้มลงกราบเนี่ยแล้วมันมีพอก้มลงกราบเนี่ยมันมีความคิดปุ๊บแทงขึ้นมาเลยว่า คนที่เขาจะโกงเราเนี่ยเขาตั้งใจโกง ยังไงเขาก็ไม่โอนเงินคืน พอผมมันขึ้นมาอย่างเงี้ยผมรู้เลยว่า จริง เราไปขอแบบเนี้ยมันขอแบบมันบีบมันไม่ได้อะผมก็เลย อธิษฐานใหม่ครับผมก็บอกคุณแม่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาโกงเงินผมไปเนี่ยเขาไม่โอนเงินคืนผมเนี่ย ผมขอให้ คือ อยากจะเช่าพระคือผมเป็นคนสะสมพระผมพอมีความรู้เรื่องนี้บ้างนะครับเคยมีการซื้อขายกันอยู่อะไรเงี้ย ผมขอให้ผมเช่าพระได้ในราคาที่ต่ำแล้วเอาไปทำกำไรได้ประมาณนึงเพื่อให้ว่าได้กำไรนะมาชดเชย กับเงินที่ถูกโกงไปผมก็คิดว่าผมขออย่างเงี้ย มันมีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเราก็ มีความรู้ในด้านพระเครื่องบ้างนะครับ ผมขออย่างนี้เสร็จปุ๊บก็อีกประมาณสักวันสองวันเนี่ยผมก็เช่าพระ นะครับตอนนั้นที่ผมเอามาให้ดูก็คือเป็น พระพุทโธปี26ของวัดทุ่งนะครับที่ว่ามีอัฐคุณแม่ชิ้นใหญ่ๆ ฝังอยู่นะครับแล้วก็เช่ามาได้ราคาไม่แพง ถ้าไปออกต่อเนี่ยก็น่าจะได้กำไรตีคืนมาบ้างนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ออกต่อนะครับผมคิดว่านั่นเป็นของขวัญที่คุณแม่ให้เนี่ยคือผมจะพูดว่าเวลาเราอธิษฐานเนี่ยมันก็เกี่ยวเรื่องตรงนี้ด้วยนะ เราอธิษฐานมันต้องเหมือนกับว่าเราต้องดูต้นทุนดู เขาเรียกว่า กรรมของเรานะครับมันเกินกรรมของเราหรือเปล่าทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีนะครับบุญที่เราเคยสั่งสมมา มันไปไม่ถึงที่จะเอาถึงจุดนี้นะครับ ทีนี้นะครับ แล้วเราจะอธิษฐาน อย่างไรนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเป็นพี่ท่านหนึ่งที่ ท่านนับถือคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมมาก่อนผมนะและท่านก็เป็นคน สอนผมหลายๆอย่างนะ ท่านเคยสอนผมในเรื่องพวกนี้ไว้นะครับ ซึ่งผมคิดว่า น่าจะมีประโยชน์ กับท่านนะครับแต่ถ้าไม่มีประโยชน์ ก็ผ่านไปนะครับ แต่ว่าเป็นคำที่พี่เขาสอนผมเดี๋ยวผมจดไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ อ่านนะครับขออนุญาตอ่านเพราะมันยาวแล้วก็ จะได้ถ่ายทอดให้ทุกท่านรู้ว่า เวลาที่เรานับถือคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมหรือว่าเรา จะอธิษฐานเนี่ยถึงท่านเนี่ยเราควรจะไปในแนวไหนนะครับ ในการที่เราจะแนะนำให้ใครมาเคารพศรัทธาคุณแม่บุญเรือนนั้น เราควรบอกเขาว่า คุณแม่บุญเรือนนี้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระอริยะเจ้าซึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จนบรรลุอรหันต์เป็นฆราวาสที่บรรลุอรหันต์ และคุณแม่บุญเรือนนี้ท่านศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใครมีใจน้อมเคารพศรัทธาท่าน ด้วยความศรัทธามั่นแล้วนี่ เมื่อมีใจเคารพศรัทธามั่นแล้วนี่ ปรารถนาอยากให้คุณแม่บุญเรือนช่วยอะไร ลองอธิษฐานขอพรท่านดูก็จะสำเร็จได้โดยง่าย เพราะว่าถ้าเราศรัทธาถูกต้อง เวลาเราระลึกถึงท่าน หรืออธิษฐานถึงคุณแม่บุญเรือน มันก็จะบรรลุผลได้โดยง่าย เพราะคุณแม่บุญเรือนท่านทิ้งกระแสธรรมไว้ให้ ท่านอธิษฐานธรรมทิ้งกระแสธรรมไว้ให้ เมื่อบุคคลใดก็ตาม มีใจน้อมเคารพศรัทธามั่นในองค์ท่าน เอาใจน้อม โน้ม เคารพศรัทธาในองค์คุณแม่บุญเรือน เวลาเราอธิษฐาน หรือขออยากให้คุณแม่ช่วยอะไร มันจะบรรลุผลสำเร็จได้โดยง่าย เพราะว่าการที่เราเคารพท่านเป็นเบื้องต้นของทุนของความศรัทธาแล้ว อย่างถูกต้อง ไม่ใช่ศรัทธาเพื่อจะมาขอ ถ้าเราจะนับถือคุณแม่เพื่อมาขอ มันสำเร็จได้ยาก การขอคุณแม่ให้ช่วยแต่ละครั้งนี้ เราควรระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณของคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม เคารพในธรรมคำสอนของท่าน เมื่อเราเคารพในคำสอนของท่านแล้ว รู้จักท่านดีแล้ว เมื่อวันหนึ่งเรามีเรื่องเดือดร้อนใจปรารถนาให้ท่านช่วยสิ่งใดแล้ว เราเอาใจโน้ม น้อม เคารพท่าน แล้วเวลาอธิษฐานขออะไร กับคุณแม่ให้ขอด้วยใจเป็นกลาง อย่ามีกิเลส อย่าให้ใจมันกระเพื่อม หรือมีความทะยานอยากมากไป ขอเหมือนลูกบอกแม่ คุณแม่ครับ ผมมีเรื่องเดือดร้อนใจ อยากให้คุณแม่บุญเรือนช่วยในเรื่องนั้นเรื่องนี้ ให้ลองอธิษฐานขอท่านดู แต่ไม่ใช่ไปขอในสิ่งที่มันทำให้มีความกระเพื่อมของจิตมาก ขอแบบมุ่งมั่นตั้งใจมาก หรืออยากจะขอสักแต่ว่าขอ มันสำเร็จยาก เพราะระหว่างที่ขอใจมันมีกิเลสแฝงมาก มันมีความทะยานอยากมากไป มันมีความโลภมากไป ใจที่มีกิเลสแฝงมากนี้ มันไม่สามารถไปถึงดวงธรรมที่บริสุทธิ์สว่างไสวของคุณแม่ได้ ไปไม่ถึงธรรมที่ท่านอธิษฐานทิ้งไว้ให้ แต่ถ้าเรามีใจขอด้วยใจเป็นกลาง ขอด้วยความศรัทธา มันจะสำเร็จได้โดยง่าย เพราะใจมันโน้ม มันน้อม เข้าไปถึงดวงธรรมของคุณแม่ซึ่งสว่างไสว พร้อมที่จะอนุเคราะห์ลูกหลานคุณแม่อยู่แล้ว เพราะว่าเรามีบุญสัมพันธ์กับคุณแม่บุญเรือนอยู่แล้ว ที่เรามาเคารพท่านได้ เพราะเรามีบุญสัมพันธ์กับท่านอยู่แล้ว แต่การที่จะอธิษฐานขอท่าน ต้องมีความศรัทธาอันดีงาม มาตั้งแต่เบื้องต้นก่อน แล้วน้อมใจขอด้วยใจอันเป็นกลาง ด้วยใจที่ อันเนี้ยเราจะรู้ของเราแต่ละคนเอง ใจที่ไม่กระเพื่อมหรือมีความทะยานอยากของจิตมากไป จะสำเร็จผลเป็นอัศจรรย์ แต่ไม่ควรไปแนะนำใครว่าคุณแม่บุญเรือนศักดิ์สิทธิ์ขออะไรก็ขอได้ อย่างนี้ไม่ควร ถ้าขอด้วยกิเลสมันก็สำเร็จยาก ถ้าวันหนึ่งมีใครมาขอด้วยใจที่มีกิเลสมาก แล้วเขาไม่สำเร็จ เขาก็จะปรามาสในองค์คุณแม่บุญเรือน ทำให้เกิดกรรมในใจ ควรแนะนำผู้อื่นว่าคุณแม่บุญเรือนเป็นฆราวาสผู้บรรลุธรรม การที่เรามานับถือคุณแม่บุญเรือนนี้ ควรนับถือในคุณงามความดีของท่าน ในศีลสมาธิปัญญา ในคำสอนของท่าน เมื่อเราเคารพนับถือได้ถูกทาง มีศีลสังวร มีสมาธิสังวร มีปัญญาสังวรแล้ว น้อมศรัทธาในความตั้งมั่นที่ถูกต้อง ใจที่ดีย่อมคล้องจองหรือสอดคล้องกับธรรมอันสูงได้ ใจที่มีพื้นฐานของความศรัทธา ที่ถูกต้องย่อมน้อมไปถึงดวงธรรมของคุณแม่ได้ แต่ถ้าเรามาแบบขอไปที อยากได้ก็มาขอลองดูแบบเนี้ยสำเร็จยาก ไม่อย่างนั้นคนทั้งโลกก็คงจะแห่แหนมาขอคุณแม่บุญเรือนกันทั้งประเทศทั้งโลก และถ้าขอแล้วสำเร็จทุกคนจะมีบุคคลใดจนเล่า โลกนี้ก็จะมีแต่คนรวย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราจะแนะนำใครๆให้มารู้จักคุณแม่บุญเรือน ขอให้แนะนำเขาก่อนว่า คุณแม่บุญเรือนเป็นอุบาสิกา ผู้บรรลุธรรม คุณแม่บุญเรือนศักดิ์สิทธิ์จากการเป็นบุคคลผู้มีศีลสมาธิปัญญา ตั้งมั่นด้วยดี ท่านศักดิ์สิทธิ์ได้เพราะท่านบรรลุธรรม จากการที่มีศีลสมาธิปัญญา และพระธรรมคำสอนของคุณแม่บุญเรือนนั้นอัศจรรย์ และที่สำคัญ คุณแม่บุญเรือนท่านอธิษฐานธรรมได้ และท่านทิ้งกระแสธรรมไว้ให้ลูกหลานท่าน ลูกหลานของท่านก็คือ คนที่ศรัทธามั่น บุคคลที่เอาใจน้อม เอาใจโน้ม เคารพถึงท่าน ธรรมนั้นจะบรรลุผลแก่บุคคลนั้น ถ้าศรัทธาอย่างถูกต้องไม่งมงาย มีทานศีลสมาธิปัญญา เป็นองค์ประกอบในการศรัทธาจะทำให้บุคคล ซึ่งมาเคารพศรัทธาคุณแม่บุญเรือน เวลาอธิษฐานขออะไรต่อคุณแม่ จะบรรลุผลอย่างอัศจรรย์ ให้ลองทบทวนดู เมื่อมาขอคุณแม่แล้ว ก็ขอให้เขาได้ธรรมะ ให้เขาได้คุณงามความดี ได้ทานศีลสมาธิปัญญา เอากลับติดตัวไปด้วย ถ้าคุณแม่บุญเรือนท่านรู้ว่าลูกหลานที่มากราบท่าน มาเคารพท่าน มาขออะไรท่าน มาขอและก็ทำความดีด้วย ประกอบด้วยทานศีลสมาธิปัญญา และมีความศรัทธาอย่างตั้งมั่น คุณแม่บุญเรือนท่านก็คงจะดีใจ และก็คงจะภูมิใจที่ลูกหลานของท่านเคารพท่านอย่างถูกทาง และเอาความดีที่ท่านได้เคยทำไว้เป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติธรรม และก็จะเกิดความเจริญกับบุคคลที่เคารพศรัทธาท่านได้ คุณแม่บุญเรือนท่านศักดิ์สิทธิ์เพราะท่านอธิษฐานธรรมได้ และท่านได้ธรรมของพระพุทธเจ้า และท่านก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ และท่านทิ้งกระแสธรรมไว้ ธรรมของคุณแม่จะบันดาลผลได้ก็ต่อเมื่อบุคคลนั้นมีความศรัทธามั่น ประกอบด้วยทานศีลสมาธิปัญญา มีความศรัทธาถูกต้อง ธรรมที่คุณแม่ท่านอธิษฐานทิ้งไว้ให้ ถ้าเราเอาใจน้อมเคารพถึงท่าน มันจะบรรลุผลได้เป็นอัศจรรย์ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่ที่ผมนับถือนะครับ ท่านได้เคยสอนผมไว้นะครับ ผมก็เอามาถ่ายทอดนะครับ ก็นะครับ เวลาอธิษฐานเนี่ยนะครับ คือผมศรัทธาในประวัติของท่านมาก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มอ่านประวัติอ่านหนังสือ แล้วก็เหมือนกับว่าเราชอบอะนะ เราชอบและศรัทธา แล้วตอนหลังก็มีการขออธิษฐานอะไรต่างๆนะ มันก็เหมือนกับที่พี่เขาสอนนะ ให้ขอด้วยใจที่เป็นกลาง ด้วยใจที่ไม่มีความแบบกระเพื่อมของจิตความทะยานอยาก มันเป็นยังไงเหรอ สมมุตินะ ตอนที่ผมขอคุณแม่นะ ตอนนั้นผมขอว่า คือผมมาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ แล้วก็มันมีเรื่องเรื่องนึงนะครับ ซึ่งผมคิดอยู่ว่าผมจะถูกหลอกขายของหรือเปล่า ตอนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์มันก็คิดอยู่ แล้วผมก็คิดว่าเราไม่รู้ว่าเขาหลอกหรือไม่หลอกนะ ผมก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์อยู่อ่ะ มันก็เป็นสมาธิประมาณนึงนะ คือเป็นสมาธิคือเราขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราต้องแบบมีสมาธิในการขับขี่ใช่ไหมครับ แล้วผมก็นึกว่าคุณแม่ครับ คุณแม่บุญเรือนครับ ผมไม่รู้ว่าการค้าครั้งนี้ผมจะถูกหลอกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นการหลอกเนี่ย ขอให้คุณแม่ช่วยให้ผมแบบไม่ถูกหลอกอะไรเงี้ย คือตอนนั้นใจมันแบบใจมันนิ่งๆอะนะ มันก็คิดถึงแต่คุณแม่นะ แล้วก็อธิษฐานไปนะ ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะ แล้วผลสุดท้ายก็คือว่ามันเป็นการหลอกจริงๆแต่คุณแม่ก็ได้ช่วยไว้ว่าไม่ให้ผมโดนหลอก หรือบางครั้งที่ผมขอแบบว่า ขอให้ขายผลผลิต แบบเขาออเดอร์มา100 โลเงี้ยผมอยากจะได้อีกสัก10-20 โลเงี้ยเพราะว่าของมันล้นตลาดไงของก็เต็มไปหมด ผมอธิษฐานเนี่ยผมก็อยู่ในสวนนะผมก็ทำงานอยู่ ผมก็นึกถึงคุณแม่แล้วก็นึกว่าคุณแม่ครับเนี่ยถ้าเกิดว่าผมได้ออเดอร์อีกสักหน่อยอะไรเงี้ย อีกแป๊บนึงอ่ะแม่ค้าก็โทรมาเพิ่มออเดอร์นะครับคือเหมือนใจอ่ะใจมันไม่ได้แบบ ถ้ามันเป็นอีกแบบนะผมก็เคยนะคือแบบ ตอนนั้นนะคือขอเกี่ยวกับหวยอะไรเงี้ย แล้วใจนะมันลุ้นอยู่ตลอดอ่ะ เฮ้ย วันหวยออกแล้วเลขมันจะออกไหมเลขมันจะออกไหม เราไม่ควรไปแทงหวยเลยเดี๋ยวอย่างงู้นนี้คือคิด ตั้งแต่ตอนที่ไป อธิษฐานแล้วคิดว่า แหมอยากจะถูกหวยเหลือเกินอย่างงู้นนี้นะ เสร็จครับไม่ได้ครับเหมือนกันบางท่านนะคือแบบถ้าไปอธิษฐานว่า งวดนี้ขอให้ถูกหวยสัก100,000อะไรเงี้ยนะ ใจมันก็แบบ ไอตอนขอนี่มันใจมันก็แบบคือทุกคนน่ะยังมีกิเลสทั้งนั้นแหละแต่พอมันทะยานอยากมาก มันขอแล้วมันจะไม่ค่อยสำเร็จนะ แล้วก็อย่างมันก็ต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยนะ ถ้าเราไปขอให้แบบว่า ไปซื้อที่ข้างบ้านเงี้ย เขาจะขายล้านหนึ่งไร่ละล้านเงี้ยเรา อยากจะ ซื้อสัก600,000อะไรเงี้ย ทางนู้นเขาก็แบบเขาราคามันประมาณนี้ใช่ไหมเราจะไปขอให้ซื้อถูกกว่านั้น มันก็ไปเบียดเบียนเขานะ มัน ก็อยู่ที่การเราขอด้วยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคือ ใจอ่ะมันต้องแบบ ให้ใจมันเบาๆอ่ะเบาๆแล้วก็พูดกับคุณแม่พูดเหมือน ลูกคุยกับแม่นะครับ เรื่องการ ขออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็มีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จนะแล้วมันก็อยู่ที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความเกี่ยวเนื่องบุญสัมพันธ์ความ เคยมี เหมือนกับ ความเนื่องกันด้วยนะครับผมก็เคยพาเพื่อนไปนะตั้งแต่ผมไปกราบคุณแม่ใหม่แต่เขาอธิษฐานแล้วเขาไม่ได้อะไรแต่ว่าเขาก็ไปอธิษฐานกับหลวงพ่อที่อื่นเงี้ยเขาก็ได้ตรงนั้น คือเหมือนกับ เขาแมทกับตรงนั้นไง ผมอาจจะแมทกับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับวันนี้ก็ นี่มานั่งทำคลิปตั้งแต่ตอนเย็นนะครับ ตอนนี้มืดแล้วนะครับไม่มีไฟ นะครับก็มืดลงเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่ามาพูดคุยกันนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาเรานับถือคุณแม่ เราต้องรู้ว่าคุณแม่ท่านเป็นผู้บรรลุธรรม ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ แล้วก็ท่านสั่งสอนให้ลูกๆทุกคนนั้นน่ะมีทานศีลภาวนา ท่านก็บอกว่า ต้องปฏิบัตินะ สมาธิภาวนาเนี่ย ไม่งั้นน่ะมันจะ เอาตัวไม่รอดนะ คุณแม่ท่านก็สอนท่านอยากให้ลูกๆทุกคนน่ะ ได้ปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติธรรม แล้วก็ได้ทำบุญทำทานอะไรต่างๆเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะครับ ส่วนเรื่องการขอนั้นน่ะ เมื่อถึงเวลานั้นน่ะ เราลำบากเราก็ไปขอท่านได้นะครับสำหรับปัจจุบันเนี่ยผมเองก็แทบไม่ค่อยได้ขออะไรนะ ผมเชื่อว่านะ ถ้าเราเป็นคนดีเราอยู่ในคำสอนของคุณแม่เนี่ย เราอาจจะไม่ได้มากหรอก ผมก็ได้นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ให้เราใฝ่อยู่กับคุณแม่เนี่ย ถ้าเรามีอะไรเนี่ยนะ คุณแม่ท่านจะช่วยเราเองนะ บางทีอ่ะ เราไม่ต้องขอหรอก คุณแม่ท่านมองเราอยู่เสมอแหละ เราอย่าเดินหนีไปจากท่านแล้วกัน แค่นั้นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลูกขอกราบคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม ขอบารมีของคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม จงอำนวยอวยพรให้กับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา ชมคลิปกันนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีอายุยืนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกท่านมีแนวชีวิตรุ่งโรจน์นะครับ วันนี้สวัสดีครับ